สวัสดีครับคุณผู้ชมครับลุงเหนือ Channel มาแล้วครับผมวันนี้เราทำเมนูเนื้อปลาก๊อตผัดกะเพรานะครับผม ดูซิมันจะเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมนี่นะครับผม อันนี้เป็นถุงสำเร็จรูปนะครับ เป็นแพ็คสำเร็จรูปนะครับลุงเหนือซื้อมานะครับโลละแปดสิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวให้ป้านาง หั่นอยู่นะครับ มันยาวนะครับ ผมมันชิ้นมันยาวเนี่ย ชิ้นมันยาว ชิ้นมันยาวเกินนะครับ เราต้องมาตัดเป็นท่อนๆนะครับ แล้วไปผัดกะเพรานะครับ อ่า นะครับเขาเรียกว่าปลานะปลาก๊อตนะครับผม เป็นปลาทะเลนะครับ เครื่องปรุงมีอะไร ผัดกะเพราไม่มีอะไรมากครับ มีพริกสดนะครับ มีกระเทียม ซอสซอสปรุงรสอ่า รสดีกับ
น้ำตาล
รสดีกับอ่า ชูรสนะครับ
แล้วก็จะมีน้ำตาล
ใบกะเพราแน่นอนต้องมีแน่ น้ำตาลแล้วก็ซอสปรุงรสไอ้ซอสหอยนางรมเท่านั้นเองครับ อ่าหั่นให้เรียบร้อย เป็นเนื้อปลาทะเลนะครับ ต้องทานปลากันบ่อยๆครับ อายุมากขึ้นก็ ผู้สูงอายุก็ทานปลา โอ้โหชิ้นนี้ยาวปึ๊ดเลย มา เสร็จแล้ว โอ้ ไหนดูเนื้อมันสิ อืม เนื้อเขามันจะนุ่มนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวไปผัดกะเพราแล้ว ดูซิว่าจะหน้าตาน่าทานไหมนะครับ อ่ะโขลกพริก ทีนี้เราก็จะโขลกพริกนะครับ เอาโขลกพริกครับผม เผ็ดไม่เผ็ดเราสามารถเพิ่มได้นะครับ โอ้โห กระเทียมเกล็ดนะครับ โขลกให้แหลกพอประมาณนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ
เอาพอหยาบๆจะได้ไม่เผ็ดมาก
เป็น เออโอเคโอเคมาทีนี้ก็หั่นพริก
แล้วก็สวยด้วย แต่ที่จริงนั่นก็โชว์แล้วล่ะแดงแก่วายนี่
หั่นพริกหั่นพริก
มันเพราะว่ามันไม่ละเอียดไง
นะครับ เนี่ยคุณป้านาบอกว่าแดงใจวายนะครับผม
เอาพอ เพราะว่ามันบ่ละเอียดนะ
อ้าว อันนี้เราจะแต่งหน้าด้วยพริกสีครับสีแดง
นี่มันก็มีแต่งแล้วล่ะ เพราะว่าเราโขลกไม่ได้ละเอียดมาก
นะ นี่คือพริกสดแดงนะครับคุณผู้ชมครับเขาเรียกว่าสดแดงนะครับ อืมอืม แต่งหน้าด้วยพริกสดแดงนะครับ อ่าทีนี้เตรียมเข้าครัวแล้วครับคุณผู้ชมครับ
พอแหละ แล้วมันจะแดงน่ากลัวไป
ไป เข้าครัวกันเลยจ้าไปเลย นะคุณผู้ชมครับลุยแล้วครับผม จุดแก๊ส หน้าบัดนาว เอาละครับลุย ผัดกะเพราปลาแล้วครับผมปลาก๊อต
ตะหลิว
โอ้ เอาลงทันที นั่นแหละครับกระเทียมกับพริกครับผม
หยาบหยาบ
ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ น้ำมันที่ลุงเหนือใช้นี่น้ำมันเมล็ดในปาล์มนะครับคุณผู้ชมครับดีต่อสุขภาพครับ เอาละครับหอมแล้วครับคุณผู้ชม เอาละครับได้ที่แล้วครับคุณผู้ชมเอาปลาลงเลยครับ เดี๋ยวเราจะหยอดซีอิ๊วดำนิดนึงนะครับคุณผู้ชม
ปลาก็สุกง่าย ใส่หอมหัวเอ้ยเดี๋ยว ซีอิ๊วดำก่อน แต่งสี
ออกหน่อยแล้วไหมมันจะพ่อหรอเดี๋ยวลองดู
พอไหม พอแล้วมั้ง
พอดีพอดี สวย
อ่ะปรุงรสเลยเนาะ
เอาปรุงรสเลย
นี้ใส่ก่อนที่จะสุก
หอมใหญ่นะครับผมคุณผู้ชม ซอสปรุงรส เครื่องปรุงครับรสดีกับชูรสครับ
ชูรส รสดี
ใส่ใบกะเพราเยอะๆ
น้ำตาลหน่อย
ใส่ใบกะเพราเยอะๆด้วย แล้วบอกป้านางใส่ใบกะเพราให้ลุงเหนือเยอะๆหน่อย ชอบใบกะเพราเยอะๆน้ำตาลลงไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ
หยอดน้ำสักหน่อย
หยอดเนาะ หยอดน้ำนิดนึง เออ ดูปลาให้สุกก่อนนะครับถ้าปลาสุกแล้วก็เป็นอันใช้ได้ อ้าวสดแดงลงไป
เร่งไฟเนาะ
ผัดไฟแรงๆเลยครับ ซอสหอยนางรม ซอสหอยนางรมลงไปแล้วครับ ตบท้ายด้วย สุกยังแม่ลองเอาไปติ๊กๆเลย
กับสุกยัง เหนียวอ่ะ
ปลาสุกยัง
นิดนึง
หยอดน้ำหน่อยได้ไหม มันแห้งไปเพราะเราเปิดไฟเปิดไฟแรง คนคนไปคนมาคุณผู้ชมครับ ใบกะเพราครับ
ใส่เลย
แม่มันแห้งละแห้งแห้ง
จะเติมหรือว่าพอไหม แห้งแล้วแหละ
ใส่นะใส่มาเลย
น้ำมันเหรอ
ใบกะเพรานั่น
ฮะ
ใบกะเพรามาใส่นะ ไม่พอใส่คนรวมใส่นั่นแหละนั่นแหละ มันจะได้หอมใบกะเพรา หอมมากเลยพี่น้อง เป็นไงพ่อ
ก็โอเคนะ เดี๋ยวใส่ซอสปรุงรสนิดนึง
น่ากินมากเลยคุณผู้ชมครับ
ใส่ซอสปรุงรสอีกนิดนึง
ซอสอีกนิดนึงอ่า
พอละ
เอาใส่จานเลยคุณผู้ชมทีนี้เสร็จแล้วครับ เอาละบอก
พอละโอเคละ
โอเคเนาะ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ปลาทะเลนะครับปลาก๊อตนะครับผัดกะเพรานะครับ หน้าตาออกมาน่ากินมากเลยครับ รสชาตินี้ไม่แพ้ใครครับปลากินกินปลานี่ดีละ ดีต่อสุขภาพนะครับ เจอคลิปลุงเหนือนะครับคุณผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์ลุงเหนือด้วยนะครับจะขอบพระคุณอย่างสูงครับ นะ ใครชอบเมนูปลาก็จัดได้เลยนะครับผม กิโลหนึ่งไม่กี่ตังครับแปดสิบห้าบาทเองครับ จัดไปเลยผัดกะเพราเนื้อล้วนๆเลยเนื้อปลาล้วน โอเคครับผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ